ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับ ก็สิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องมาเลือกชมเลือกซื้อ เป็นแม่ท้อง สายพันธุ์เพิ่นก็เป็น ไทยกลางไทยใหญ่บราห์มันครับพี่น้องครับ เป็นร้อยเลี้ยงขยับร้อยขึ้นมาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมขอนำเรียนนะครับ งัวผมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ ผมประกันท้องให้ครับพี่น้องครับ ประกันท้องให้ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับ มีทั้งราคายกราคาแยกครับ เป็นแม่ท้องแก่ทั้งสองแม่ มาเมืองแม่แรกนี่ก่อนครับ เป็นแม่ท้องลูกตัวที่ 2 ในท้องนะครับ ความสูง 130 บวก เป็นงัวโบดครบเครื่อง สายพันธุ์เพิ่นกา เป็นสายอีสานดั้งเดิม ไทยกลางครับพี่น้องครับ ไทยกลางอีสานดั้งเดิม โบดครบเครื่อง ทับโตพ่อบราห์มัน เซิงละ 700 นะครับพี่น้องครับ ประกันท้องให้ 6 เดือนครับพี่น้องครับ ท่านใดมองหา ร้อยกลางๆ ไปเลี้ยง พันธุ์หูกำครับ เอาไป 16,000 บาทครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เด้อครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับ เพราะว่าเห็นใจทางเฮานำ ทางเฮาส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร พ่อแม่พี่น้องอยากได้ก็จัดส่งให้ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ย่อมมีค่ารถครับ ตามที่ผมนำเรียนไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ได้ซุ่มบ่ได้เติมแต่งนะครับ บ่มีการเอาเปรียบผู้บริโภค มีตำหนิหม่องใดจุดใดบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยครับ ผ่านไปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 มาชม เป็นแม่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ เป็นแม่ท้อง 8 เดือน สูง 145 บวก อันนี้บ่โบดนะครับ แต่ว่าติดโบดเครื่องดำ นี่ครับ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง อันนี้เกรันแล้วครับ ใกล้สิออกแล้วล่ะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกคอกของผมเองครับ อันนี้ขายในราคา 26,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยกแม่ท้องสองแม่เด้อครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 38,000 บาทครับพี่น้องครับ เฉลี่ยเอาครับพี่น้องครับ แต่ว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ถ้ายก 38,000 บาทครับ นี่ครับ ถ้าท่านใด คิดสิบ่เลี้ยงหลายโต เลี้ยงไปโดนๆ เนี่ยแนะนำเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลองพิจารณามึงนะครับพี่น้อง ท้ายดีหางดีทุกโตครับพี่น้องครับ นี่ครับ หางเลยเข้าครับ เนี่ยเพราะเอิ้นท้ายดีหางดี แม่นี่ขายอิงเนื้อครับพี่น้องครับ ขายอิงเนื้อ แม่นี่เสื่องพอเรียบร้อยเลยครับ ปกติลูกแรกเราที่อยู่นำผมก็ จ่ายลูกก็ถือว่า โอเคครับ นี่ระดับที่ว่า เอาไปเป็นพ่อได้ครับ ลูกผู้ลูกแรกครับ น้ำนมแม่ก็ดีครับ แม่นี่ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ